มีหลายเมนูมาก คุณพ่อเขาใจดี โรงเรียน อำเภอท่าลี่ก่อนนะครับ อำเภอท่าลี่เนี่ยก็จะมุ่งหน้า มันก็สามารถไปถึงจังหวัดหนองคายได้เลยครับ เมื่อกี้ขับรถผ่านที่ ตชด. ก็น่าสงสัยมาก คือไม่ใช่รถตู้รับท่องเที่ยว แต่สภาพรถตู้แต่ตอนนี้คือมันแบบ มาดูบรรยากาศเดือนพฤษภาคมนะครับ ที่นี่ยังมีทะเลหมอกครับ ที่เส้นทางไปอำเภอท่าลี่ของจังหวัดเลยนะครับ
มะค้อ มะค้อ เรียบร้อยพี่น้อง ปรุงแซ่บๆ ชิมก่อน ชิมก่อน เค็ม เผ็ด หวาน โอ้ โอเค แซ่บ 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 มา เดี๋ยวมาลองกินกันดู ตอนนี้อยู่กับช่องกินเที่ยวไปเรื่อย channel วันนี้มีของแซ่บๆ นัวๆ มาฝากกันวันนี้ มา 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 อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องกินเที่ยวไปเรื่อยด้วยนะ วันนี้ เมื่อวานได้มาถุงหนึ่ง 20 บาท กลางไฟแดง ชิมอีกรอบ แซ่บ แซ่บ ยังหวาน โอ้ ซดน้ำตามเลยเหรอ ตาแจ้งอะ ซื่น โอ้ ซดน้ำตามเลยวะ ได้กินแล้วก็หยุดยาก สะใจดี เนี่ย เครื่องปรุงก็จะมีเลยสี่อย่าง ผงนัว ผงนัว ผงชูรส พริกป่น น้ำปลา น้ำตาล <coughs> เผ็ด เค็ม หวาน เปรี้ยว ครบ สี่รสในถ้วยเดียวกัน แซ่บนัว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากไว้เพียงเท่านี้ ส่วนคลิปหน้าจะกินอะไรก็เหมือนเดิม คอยกดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้เด้อ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ โอ้ กินไม่หมด เอาไว้ เดี๋ยวค่อยๆ กินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมด กินเที่ยวไปเรื่อย channel สวัสดีครับ